ว่าเธอไปขึ้นโรงพัก
สนประเวศสนประเวศ
อ๋อโอเคได้ค่ะ
หนึ่งสองสาม ไอ้เอมี่ครับมันเกิดอะไรขึ้นทำไมเราถึงต้องแบบรีบไปแจ้งความเกิดใครมาโทรมาขู่อะไรยังไงครับ
อ่า
ก็มีคนโทรเข้ามาขู่นะคะว่า แบบประมาณว่าฝากบอกเอมมี่ด้วยนะว่าชื่อเสียงเอมมี่จบหมดแน่วันที่1นี้อะไรประมาณนี้ค่ะ
อันนี้มันคือคนที่เป็นศัตรูเราเหรอหรือยังไง
หนูก็ไม่รู้ว่าใครเป็นศัตรูกับหนูนะพี่เพราะหนูไม่เคยเป็นศัตรูกับใคร จริงๆแล้วคือ มันก็มีหลายๆคอมเมนต์นะที่บอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเอมมี่เขาก็อยู่เฉยๆนะแต่ทำไมต้องมีคนเข้ามาแบบว่า มาทำให้เอมมี่ต้องเป็นแบบเนี้ย
แล้วเราสืบหรือยังว่าเขาเป็นใครอะไรยังไง
ก็มีค่ะก็มีก็เขาก็มีเอารูปมาโพสต์อย่างโน้นอย่างนี้ทำให้เอมมี่มีความรู้สึกว่า เราเฮ้ยเราเสียจริงๆนะตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปตามทุกๆเพจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นเขาว่าเป็นหนุ่มๆในสต็อกเราหรือเปล่าที่จะมาเตรียมล้มงานบวงสรวง
ถ้าถามว่าหนุ่มๆในสต็อกไหมหนูไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้นนะพี่แต่เอาเป็นว่าเป็นคนที่เขาเคยรู้จักกันดีกว่าถ้าถามว่าหนุ่มๆเยอะไหมคือเมื่อก่อนเยอะมากบอกเลย ไม่สวยแต่ไม่ว่างของเขาดีจริงๆนะคะ
จริงๆว่าแสดงว่าเราก็รู้ว่าใครเป็นคน
อันนี้เขาโทรมาสิ
หนูรู้ค่ะรู้แล้วก็ตอนนี้เอมมี่อยากจะขอเขานะเราจะพูดกันแบบดีๆว่า เฮ้ยหยุดเถอะสิ่งที่คุณทำอ่ะอดีตทำร้ายเอมมี่ไม่ได้เอมมี่เอาปัจจุบันเอมมี่เอานะวันนี้ในสิ่งที่เอมมี่เป็นอยู่ในสิ่งที่คุณทำอยู่เอมมี่มองว่ามันไม่ลูกผู้ชายพอนะคะมันไม่แมนไม่ต้องไปจับมือกับใครไม่ต้องไปร่วมมือกับใครณวันนี้เอมมี่เลือกคนที่เป็นพ่อของลูกณวันนี้เอมมี่เลือกคนที่ใช่ณวันนี้ผิดด้วยเหรอที่ผู้หญิงคนหนึ่งที่ใครๆเขาก็มองว่าแรง จะมีศีลธรรมไม่แย่งผัวใครเมียใคร ผิดด้วยเหรอที่ผู้หญิงคนหนึ่งที่แรงๆที่ใครๆก็บอกว่าแรง ไม่ยุ่งกับผู้ชายที่มีทะเบียนสมรสหรือมีภรรยาแล้ว ใครๆก็มองว่าหนูแรงนะแต่หนูไม่ได้แบบ หนูไม่ได้เป็นแบบนั้นนะ
สรุปว่าเป็นผู้หญิงเหรอครับที่โทรมาหรือผู้ชาย
มันมีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายค่ะ
แต่ว่าไอ้มี่พูดเหมือนแบบว่าเป็นคนที่เคยมีเรื่องกันก็คือคนที่เป็นภรรยาเก่า
มันมีการร่วมมือกันเกิดขึ้น
อ๋อ
มันมีการรวมตัวกันเกิดขึ้นณวันนี้เอมมี่บอกเลยคุณจะขุดอะไรมาจะเอาอะไรมา อดีตทำร้ายเอมมี่ไม่ได้ แต่แค่ ทำตอนเอมมี่คลอดลูกแล้วได้ปะ
อืม
ไม่อย่างผู้หญิงเราเข้าใจได้แต่อย่างแฟนเก่าเราทำไมเราไปหักอกเขาหรือว่าไงทำไมเขาถึงเจ็บ
ไม่ใช่แฟนเก่าคืออย่างที่บอกที่เห็นอะเอมมี่มีแฟนน้อยมากนะเพราะเวลาเอมมี่คบใครเอมมี่คบนานการที่ใครจะบอกว่าเอมมี่เป็นแฟนเขา มันต้องทั้งสองฝ่ายยอมรับปะ ไม่ใช่คุณพูดอยู่ฝ่ายเดียว การที่คุณเอาแชทเก่าๆเมื่อตั้งไม่รู้กี่ปีมาพูดมาโพสต์มาทำให้เอมมี่เสียหาย ไม่มีผลต่อเอมมี่ค่ะ
อืม
คือเขามาจีบเราแต่เราไม่ได้เลือกเขาเพราะเขามีคนที่เขาเป็นครอบครัวอยู่แล้ว
เขามีภรรยาของเขาอยู่แล้วด้วยถ้าคุณไม่อยาก คือเอาตรงๆเอมมี่ไม่อยากพูดมัน เขาก็มีหน้าที่การงานที่ดีอย่าทำให้คำว่าราชการต้องเสื่อมเสียเพราะคนดีๆก็มีเหมือนกัน
อืม อืม
อย่าทำให้คำว่าราชการต้องตกต่ำเพราะคุณคนเดียว
อืม
หน้าที่การงานที่คุณได้มาทุกอย่างมันก็แลกมาด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวคุณด้วยเพราะฉะนั้นอย่ามาแลกกับเอมมี่เลยดีกว่า
อืม
ณวันนี้อย่ามาพูดอย่าเอาอะไรที่มันเก่าๆมาโพสต์ เวลาที่คุณเอามาโพสต์ทำไมไม่เอามาตอนที่เอมมี่ด่าคุณด้วยตอนที่เอมมี่ไล่คุณด้วยทำไมคุณเอาแต่ตอนที่ คือหนึ่งหนูเป็นคนที่บอกตรงๆเลยหนูเป็นคนที่อะไรมากกับเรื่องคำว่าบุญคุณใครช่วยหนูหนูรู้บุญคุณ แต่ใครช่วยหนูแล้วทวงบุญคุณทำให้เรารู้สึกแย่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นหนี้บุญคุณเขาอยู่ตลอดเวลา ไม่ต้องช่วยหนู ไม่ต้องให้หนูและเอาเวลาที่เหลืออยู่ไปดูแลภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของคุณผู้หญิงแรงๆคนนี้ไม่ใช่ผู้หญิงที่แย่งผัวชาวบ้านไม่ใช่ผู้หญิงที่จะคอยแต่มาเอากระแส ไม่ใช่ผู้หญิงที่ต่อให้คุณจะรวยล้นฟ้าแค่ไหนแล้วเอมมี่จะเห็นแก่เงินของคุณไม่ใช่ เอาเวลาของคุณไปดูแลภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายเมียคุณเอมมี่สงสารเขานะวันนี้เอมมี่บอกเลยและตัวเอมมี่เองไม่ได้แย่งใครแฟนเอมมี่พ่อของลูกเขาก็เอมมี่ก็เคยพูดไปแล้วว่าเขาตัดกันไปแล้วแต่สิ่งที่พวกคุณยังไม่หยุดสิ่งถามกลับได้ไหมว่าพวกคุณต้องการอะไร ต้องการอะไรมากกว่าถ้าจะไฟตอนที่เอมมี่คลอดลูกแล้วณเวลานี้ลูกไม่กลับหัวขอโทษมันเครียด
เออ
เพราะฉะนั้นอย่าถ้าคุณยังทำให้เอมมี่เครียดแบบนี้แสดงว่าคุณไม่มีธรรมะในจิตใจคุณไม่มีสามัญสำนึกคุณไม่ใช่คน
เราไปแจ้งความแล้วตำรวจรับความว่าไง
อย่างตอน พี่ขอแป๊บนึงนะอย่างตอนคนนั้นที่เขามีเมียอยู่แล้วอะเขามาเสนอให้เราโทษนะเป็นบ้านเล็กหรือเปล่า
ค่ะ ไม่ใช่อ่ะคือเอาตรงๆสมัยก่อนตอนที่เอมมี่แย่เอมมี่ก็โพสต์ขายรถ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นซุปเปอร์คาร์ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เขาทักมาเพื่อจะซื้อรถ สรุปไม่มีการซื้อรถค่ะมาขอจีบค่ะ
อ๋อ
อ่าฮะหนูขายรถไม่ได้ค่ะ
อะอะไรนะคะ
หนูขายรถไม่ได้ขายตัวค่ะ
อ๋อ
แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเอมมี่ก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าอะไรที่คุณให้เอมมี่แล้วขอให้คุณรู้ไว้ด้วยว่าคุณให้ด้วยความเสน่หา ไม่ได้มีการหลอกลวงให้คุณเอาเงินมาให้เอมมี่ใดๆเลยแม้แต่นิดเดียวสิ่งที่เอมมี่ทำบางสิ่งบางอย่างคุณอยากลงทุนเองด้วยซ้ำแต่ปรากฏว่าน้ำยาปรับผ้านุ่มเอมมี่ก็ไปหาเพื่อนมาร่วมทุนสรุปไม่มีน้ำยาปรับผ้านุ่มเกิดขึ้นเอมมี่ก็ต้องมานั่งใช้หนี้จนถึงทุกวันนี้ ละครที่เอมมี่ทำเรื่องกากี on เดือนนี้เรียบเดี๋ยวจะ on เดือนนี้แล้วค่ะเอมมี่ก็หาเงินมา on จนได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เอมมี่ทำสิ่งที่คุณทำมันเกิดขึ้นจริงไม่ได้มีการหลอกลวงหรือใดๆเลย
เอมมี่ขออนุญาตถามสามีของเราคนปัจจุบันเขาว่ายังไงบ้างกับเรื่องที่เกิดขึ้น
สามี
เขาชัดเจนไหมว่าเออ
พ่อของลูกเอมมี่ใช่ไหมเขาก็รักเอมมี่มากเราอยู่ด้วยกัน24ชั่วโมงไม่มีวันไหนเลยที่เราจะแยกจากกันแล้วทุกวันนี้แค่เอมมี่บอกว่าเดี๋ยวแม่ขออนุญาตไปซื้อของเตรียมมาให้ลูกนะไม่เอาอ่ะไม่ให้แม่ไปไหนถ้าไม่มีพ่ออยู่
เขารู้ไหมว่าเราโดนแบบ
เขารู้ค่ะเขารู้
โดนแค้นฝังหุ่น แล้วเขาว่ายังไงบ้างเขาอยากจะจัดการไหมหรือว่าเขาได้มีการโทรไปเคลียร์กับภรรยาเก่าไหม
เอา ตรงๆแฟนเอมมี่เป็นคนใจร้อนมากแต่ณวันนี้เขารู้ว่า เราเป็นใครเราอยู่ในสถานะไหนเขาไม่อยากทำให้เราแบบเสียชื่อเสียงแล้วก็อย่างนึง เราคุยกันตลอดว่าเราจะผ่านวันนี้ไปด้วยกันและเราก็ผ่านมาได้จนเราอยู่กันมา2 ปีกว่าแล้วอ่ะมันมีความรู้สึกว่าเอมมี่มองว่าพวกคุณน่าจะหยุดได้แล้วไม่ต้องขุดอะไรมาแฉเอมมี่ไม่ต้องขู่เพราะอดีตทำร้ายเอมมี่ไม่ได้พ่อของลูกเอมมี่มีแค่คนเดียวผู้หญิงอ่ะเขาอยู่กับใครกินกับใครมีลูกกับใครเขารู้เขาไม่ได้มั่วเพราะฉะนั้นคุณเอาเวลาว่างๆของคุณอ่ะ ไปดูแลภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ พวกคุณทุกคน เห็นนิ่งๆเอมมี่ไม่ได้กลัวแต่แค่อยากให้พวกคุณกลับตัวแล้วก็เอาไปคิดซะ
กี่คนครับที่เขารวมตัว
วันนี้มาไหมวันนี้มาไหม
ใครคะ
พ่อของลูกในท้อง7 เดือนเราเนี่ย
โอ้ยจริงๆพวกพี่ก็เห็นเขาตั้งนานแล้วค่ะ
ไหนแล้ววันนี้เขามาหรือเปล่า
ไม่เห็นเลยฉันทำตั้งแต่แรกยังไม่เห็นเลย
เพราะในเมื่อชื่อร้านผ้าม่านเปลี่ยนเป็นชื่อเราแล้วแสดงว่าเขาก็ต้อง
อ้าวทำไมรู้อ่ะ
ก็เมื่อกี้ก็พูดไงล่ะในกระเป๋าก็มีชื่อร้านผ้าม่านของเราวันนี้เขามาไม่เปิดตัวเลยเพราะหลายคนมองว่าโทษทีอาจจะเป็นสามีทิพย์หรือเปล่า
ไม่มีสามีทิพย์คือเอมมี่มองว่าแฟนเอมมี่จริงๆคนนี้เขาเป็นคนนอกวงการ
คนไหนอ่ะ
เขาเป็นคนนอกวงการแล้วก็เขามีความรู้สึกว่าเขาอยากอยู่ในมุมของเขาณวันนี้เรารักกันเขาดูแลเอมมี่ดีมากมดไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมแค่นี้เอมมี่ก็ดีใจมากแล้วไม่มีสามีทิพย์ไม่มีผัวทิพย์ใดๆเลย
ไม่ได้มาดิ
ครับขออนุญาตถามกี่คนที่เรารู้ว่าเขารวมตัวที่แบบแฉเราอ่ะ
อันนี้
ประมาณ 3-4 คนค่ะ
แล้วทางตำรวจว่ายังไงบ้างครับที่เราไปเอาหลักฐาน
เอมมี่มีคลิปเสียงไปให้กับคุณตำรวจนะคะแล้วก็คุณตำรวจก็บอกว่าถ้าเกิดว่าในวันงานมีอะไรเกิดขึ้นก็เดี๋ยวเขา
มีได้ไงวะ
ดำเนินคดีให้เราแต่ถ้าวันนี้ไม่มีอะไรก็ไม่เป็นไรแต่ก็แค่อยากจะฝากบอกว่าไม่ต้องขุดอะไรออกมาโพสต์หรือตามคอมเมนต์อะไรแล้วนะคะเพราะว่ามันไม่มีผลอะไรกับเอมมี่เลยอดีตทำร้ายเอมมี่ไม่ได้วันนี้เอมมี่บอกเลยถ้าเกิดว่าคุณอยากจะ
อืม
fight จริงๆคุณอยากจะงัดกับเอมมี่จริงๆเอมมี่มองว่าให้พวกคุณ เอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่าจริงๆค่ะ
อันนี้เรา request เองป่ะครับเจ้าหน้าที่ที่มารักษาความปลอดภัยในงานนี้หรือว่าเราจ้างมาหรือว่าตำรวจส่งมาครับ
ก็มีพี่ทางสถานีตำรวจด้วยถามว่าอยากได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พี่เดย์เขาก็เป็นห่วงเอมมี่ด้วยแล้วก็อย่างหนึ่งงานนี้มันเป็นการเป็นผู้จัดครั้งแรกและเอมมี่มองว่างานเอมมี่ใหญ่มากในวันนี้ทุกคนก็เลยอยากให้เอมมี่ปลอดภัย
ครับ
นะคะ
ตอนนี้เรื่องเราเป็นคดีความเป็นคดีอะไรครับ
คือจริงๆอ่ะเอมมี่ไปลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนเพราะกลัวว่า เขาจะทำอะไรที่มันไม่คาดคิด
แล้วเขาจะเรียกคู่กรณีเรามารับทราบข้อกล่าวหาเพราะว่าเรามีหลักฐาน
ถ้าวันนี้ยังไม่มีอะไรใช่ไหมคะก็ปล่อยไปแต่ถ้าเกิดว่าตามคอมเมนต์เรายังเห็นอยู่ถ้าเกิดว่าตามเพจต่างๆเรายังเห็นอยู่เราก็จะไม่หยุดแล้วเราจะไม่ให้คุณทำลายอะไรเอมมี่อีกแล้ว
แล้วตำรวจว่าไงบ้างครับหลักฐานเราสามารถเอาผิดเขาได้ไหมเพราะว่าเธอบอกว่าเธอมีคลิปเสียง
ค่ะ
ที่เขามาขู่อะไร
เขาบอกว่ามันยังไม่เกิดขึ้น
อ๋อ
มันยังไม่เกิดขึ้นค่ะ
ครับตอนนี้เป็นไงบ้างเห็นบอกว่าลูกกลับหัว
คือน้องไม่ยอมน้องยังไม่กลับหัวเพราะว่าด้วยความที่เอมมี่เครียดแล้วก็เลือดไหลบ่อยมากนะคะแต่ว่าพอไปหาคุณหมอคุณหมอว่าไม่ได้มีอะไรก็รู้สึกดีใจน้องยังดิ้นดีเหมือนเดิมน้องยังแข็งแรงแต่แค่สภาพจิตใจพอเอมมี่เป็นคือเอมมี่เป็นคนคิดมากพอสภาพจิตใจมันแย่มากๆมันทำให้เอมมี่มีความรู้สึกว่าเป็นห่วงลูกคือการมีน้องของเอมมี่ครั้งนี้อย่างที่บอกว่าเขาห่างกับพี่ๆเขา15
เออไม่กลับหัว
ปีเพราะฉะนั้นมันเหมือนท้องแรกคุณหมอก็บอกว่าให้ระวังหน่อย
แต่ไม่ได้เสี่ยงภาวะแท้งอะไรแล้วใช่ไหม
ไม่ค่ะไม่มีแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเอมมี่ก็เตรียมตัวใกล้จะคลอดแล้ว
คลอดเดือนไหนยังไงครับ
คุณหมอบอกว่าเป็นพฤษภาค่ะ
คน
อ๋อเกตใช่ค่ะใช่
ไม่ใช่ ไปเรียกแฟนเอมมี่มายืนยันเร็วๆมาเอาไปอันนี้ไปเรียกมาเอมมี่อนุญาตแล้ว
มาต่อ ไม่ใช่ สามต่อ
มาเร็วๆต้องได้รูปคู่งานนี้
สามเสร็จแล้วสามเสร็จแล้ว
ไม่
เขาเป็นคนนอกวงการเดี๋ยวเขาเสีย
เขาเป็นคนนอกวงการเขา
มันต้องมีรูปคู่แล้ว
เดี๋ยวฟังคุณแม่ฟังลูกค่ะ
เดี๋ยวเราเอารูปคู่ตอนคลอด
คุณแม่ฟังลูกเขาบอกแล้วว่าถ้าอีกไม่นานเดี๋ยวพ่อออกมาเองเขาพูดแล้ว
เขามางานวันนี้ด้วยใช่ไหมคะ
คนใส่แว่นนะคนใส่แว่นน่ะ
ไหนอะใส่แว่นทั้งงานเลยอะ
ที่มาวันนี้ด้วยไหมคะ
เห็นเหรอคะคนไหนอะ
อวบไหมคะ
ใส่แว่น
อวบๆคนไหนแฟนเอมมี่ไม่มีขี้เหร่อะ
อย่าพูดโกหกนะ
เอาย่ารู้
มาวันนี้ด้วยใช่ไหมคะ
อะไรนะคะ
มาวันนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ก็เอมมี่บอกแล้วว่าเราอยู่ด้วยกัน24 ชั่วโมง
เอามาวันนี้ร้านผ้าม่านปิดเรียกมา
ถ้าอยากรู้โทรค่ะโทรตามเบอร์
อยากได้รูปคู่
ขออินเสิร์ตหน่อยจ้า
ยังไม่จบเลยไป
เอามา
จบแล้วเหรอ แล้วตกลงเรารู้สึกไงปอทถามไปยัง
ถามไปหมดแล้วแม่มันจะซอง
ปอทอ๋อสำหรับปอทก็คนที่แช่งเอมมี่ให้ตายท้องกลม
อะไรที่ด่าว่าเป็น
นะคะ ก็เรียบร้อยเอมมี่ ทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วค่ะแล้วก็คนที่บอกว่าเอาผู้จัดการมาเป็นกะลีนะคะก็เรียบร้อยตอนนี้คือแค่อยากจะบอกว่า พวกเราเป็นคนในวงการบันเทิงอยากให้ทุกคนดูพวกเราด้วยความบันเทิงแต่อย่าคอมเมนต์กันด้วยเหมือนกับว่าเอมมี่ไปฆ่าพ่อฆ่าแม่คุณตายด้วยเหมือนกับว่าเอมมี่ไปทำให้พวกคุณต้องได้รับความเดือดร้อนหรือเสียหายบางทีคนเรายังไม่รู้จักหน้าตากันเลยอ่ะอย่างที่บอกว่าถ้าวันหนึ่งอ่ะคุณเดือดร้อนขึ้นมาเอมมี่อาจจะเป็นคนเข้าไปช่วยเหลือคุณก็ได้นะอย่าเกลียดเอมมี่ถ้ายังไม่รู้จักกันแต่มันห้ามใครไม่ได้อยู่แล้วแต่อย่างที่บอกนะคะว่าทุกอย่างครั้งนี้เอมมี่บอกเลยนะว่าเอมมี่เอาจริง ขอโทษให้อภัยแต่ไม่ถอนฟ้องค่ะ ตอนนี้รอปอทโทรกลับมาทางที่เขตพื้นที่ค่ะเขาจะส่งเรื่องทั้งหมดมาให้เอมมี่
ถ้าเขามาขอโทษเราพร้อมที่จะไกล่เกลี่ยให้อภัยไหม
ให้อภัยแต่ไม่ถอนฟ้องเพราะว่าเอมมี่อยากให้ทุกคนเชิญสนุกกับคอมเมนต์ของคุณและเจอกันที่ศาลค่ะ
ค่าเสียหายเท่าไหร่คะ
จริงๆอ่ะเอมมี่ไม่ได้อยากเรียกเยอะนะก็แค่คนละแสนก็พอแล้ว คุณแม่พอคุณแม่ไม่สำหนูพอเขาจะถ่ายรูปคุณแม่ก็บอกว่ายังไม่จบ
ไม่ใช่ให้ไปตามว่าคนไหนคือแฟนเอมมี่มันต้องมีภาพ insert
แม่อย่า
สั่งตั้งแต่ลูก1 เดือนนี่ลูก 7 เดือนจะคลอดแล้ว
แม่ใจเย็นๆเดี๋ยวหลานไม่กลับหัว
เขาจะได้มา confirm ตั้งชื่อลูกไงว่ายังไงจะได้มีเรื่องราวดีๆ
ตอนคลอดจะพามาเลยไหมคะพี่เอมมี่
ไปขอร้อง
อะไรนะคะ
ตอนคลอดจะได้เห็นรูปครอบครัวไหมคะ
เอางี้เดี๋ยวเอมมี่อ้อนเขา
ไปเอาพี่ชายแฮกมาประกาศว่าคนไหนคือแฟนเอมมี่
เดี๋ยวเอมมี่อ้อนเขาพ่อขา พี่ๆเขาอยากเห็นพ่อแล้วแหละ เนาะก็ประมาณนี้เอมมี่อยากให้เขามาเปิดตัวเองมากกว่าอย่างที่บอกคนที่คบกับเอมมี่คบนานเพราะเอมมี่เป็นคนที่ตามใจแฟนอะไรก็ได้แค่นั้นเองแต่คือถ้าเขาบอกว่าโอเคพ่อพร้อมละ ก็พร้อมพี่ๆได้เห็นทุกคนไม่มีผัวทิพย์ไม่มีเมียทิพย์คนเอมมี่พูดจริงทำจริงมีผัวจริงก็คือมีผัวจริงค่ะ
เพราะว่าถ้าเขามาเดี๋ยวเราให้ฝากร้านผ้าม่าน
อะไรนะ
ถ้าเขามาเดี๋ยวฝากร้านผ้าม่าน
ฝากอมรวันผ้าม่านด้วยนะคะ
อ่ะสุดท้ายค่ะ
คุณแม่โอเคค่ะ